โคตรปั่นเลย โอ้โห ปั่นไปปั่นไป โคตรปั่นเลย โอ๊ย เขากดตอนไหนเนี่ย อุ้ย กด45โอ้โห ก็นานเลย ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา <sighs> อ่านแชทไปก่อนแล้วกัน ปวดหัวยั่วๆจ้า ใช่ ฮ่า
앙 물어버린다. 무섭지? Afterlife.
อาจเป็นเพราะเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
ด้วยกัน
เพราะที่ยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไง และฉันไม่เคยเข้าใจ ถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราได้คุยกันสักครั้ง วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นที่ยังไม่เคย ฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไง จะหยุดตัวเองทำไม ไกลเกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ โอ้มันไกลจนมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น
หาย2 ปี
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะที่ยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจ ถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราได้คุยกันสักครั้ง วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นที่ ไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงจะหยุดตัวเองทำไม
อืม
มันไกล เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป
พูด คำใดๆออกไป
มันไกล จน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น
โอ้ยเหี้ยมีคนมาดูแล้วลืมเต้นเออจบละ
อะ
โอ้โหเพิ่งมีทำเป็นโชว์กันเย็ดเป็ดมีตั้งนานแล้วกูไม่ได้โชว์เลย
โชว์อะไรพี่
เนี่ย มีกันเปล่ามีกันเปล่าเนี่ยฮะมีกันเปล่า มีกันเปล่าเนี่ย เนี่ยฮะ
เออมีกันเปล่ามีกันเปล่า
ฮะ ไอ้เหี้ยกูหมดตั้ง3,000กว่าเพชร
ผมเอา airdrop มานะ
ตายละ
ไอ้เหี้ยกอตาล่ากูไม่เหี้ยอะไรเลยเนี่ยกู ไม่เหี้ยอะไรเลยต่อยจะทำมาวะ
ผมเอามาปาให้มันกลัวเฉยว่าเราอยู่
ไอ้เหี้ยดูจูเรสแต่ละคนเย็ดเป็ดหนึ่ง
เจหนักเลย
สามที่แรกหน้าขาวใช่ปะ
ใช่พี่
โอ้มันมีกี่ตี้แล้วทีเนี้ยมี10ตี้เอาสามตี้แรก
สิบ
อืม ต้องเอาหก
ไม่มันสลับผิดไปสองอ่ะมัน
เจ็ดขึ้น
มีสองตีที่หน้าขาวก่อนแล้วอ่ะ
เออ
เราเซิงเอาหมดแล้วที่หนึ่งแล้วเนี่ย
เย็ดตูดไม่งแล้วมันไม่เปิดหรอก ไอ้บูมพี่จองแล้ว ไอ้บูมเอามา
ใจ ฉัน
อ่าเนี่ย
M14คือว่าเจ้าครับ
กูอุตส่าห์เห็นตั้งนาน
เออจบละจบละแบบนี้ไม่ไหวนะทุกคน
ต่อกล่องข้างล่างนะ
ตามต่อไม่รอแล้วนะนี
มีปืน่ ไม่มีปืนเล่นเลย
ไอพี่เดี๋ยวเอาM14ผมไปเล่นก็ได้ครับ
ได้สกาเอามาแลกสกาเลย
ผมได้เคแล้ว
โอ้ย
โอเค
พี่เอาAKเปล่าเดี๋ยวเก็บให้
อ้าว
ผมเก็บ AK มาสองกระบอกตอนนั้น
เอ้าฝนตกเฉยเย็ดเข้
เจ้าของ เก็บแล้ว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  ฟาร์มไปไหนเหรอ ปืนชาร์จ UAV ไฟอยู่เลยดิ ใครมี AR เยอะบ้างอ่ะมีแค่44นัดรวมในปืนนะ
ทำไมน้อยจัง ผมมี98
เออ
198อะไร เอามากับผมก็ได้นะ
กูไม่มีเหี้ยแล้วกูลงมามี SMG 150กว่านัดอ่ะ170อ่ะ
เออเอาไม่แลกกับผมก็ได้พี่แลกกัน
ยา เอามา มาดิมึงไปไหนเขาจะขึ้นโรงงานกันแล้วน่ะ
นี่ไงกำลังวิ่งไปเนี่ย
แม่งของไม่มีมีใคร
ฮะ ไม่อยู่แล้วผมทิ้งไปแล้ว
เอามา
<laughs> ผมทิ้งไปแล้วจริงๆ
เอา เอาปืนกู
เจ๊เอามาเล่นก่อนได้เอ็กเอาเอ็กแปดมาก็ได้ผมไม่รู้เอ็กแปดเอาทิ้งมาทิ้งมาทิ้งเอ็กแปดมา
สัตว์
ทิ้งมา
กูจะเอาลูกปืนไม่มีลูกปืน พอ ไม่
มาเลยท่านมาเลยไม่มีตัว
มันก็กลัวหน้าขาวกันเอาดิ ก็ดูเกม
มันกลัวหน้าขาวเนี่ยนี่มันไปหนึ่งแล้วเนี่ยที่หนึ่งเปิดแล้ว
ใจ
เออก็จะเปิดตาล่านะกันเออเฮ้ยเอ้ยบูมมึงไม่น่าพูดนะบูมนะมึงเอา airdrop มามึงไม่น่าพูดนะบูม
ฟาร์มเลยเดี๋ยวฟาร์มรอบ
ไอ้บอพี่ชาย
มีสองนะ
เอ๊ะ ไม่นับครับ
เกมนะ เกมเดียวเหรอ
ไม่ เกมเดียวมันบอกเกมเดียวผมก็งงไอ้เหี้ยห้องซ้อมพ่อมึงเกมเดียวเหรอเนี่ย
อย่างนี้ก็อยากจัด
ก็เข้าไปหาห้องซ้อมใหม่เจ๊ผมอันนี้ผมหาห้องซ้อมจากนั้นเนี่ยในเพจมังคุดอะ
มีขาตั้งเปล่าปะ เดี๋ยวขาตั้งเดี๋ยวจับสาม ให้ขาตั้งไปแล้วกัน
เอาจับสามครับ
กูไม่ให้กูใส่ M14 กูแจ๋ว
<laughs> แลกแลกกับนี่ไง แลกกับ นี่ไงแลกกับจับสองจับสองดีกว่าจับสามนะพี่เดี๋ยวนี้
ไม่เอา กูเล่นขาตั้ง
จริง
ซ้ำศพแม่งมุมได้หมุนเย็ด
มันไม่ได้บอกว่าห้ามซ้ำศพด้วย
ตามได้ไม่มีกฎ
อืม
ยิงกันยังไงวะ
หลุดไปกี่ตี้แล้ววันเนี้ยไอ้เหี้ย
ตีหนึ่งแล้วมั้งสองตีแล้วมั้งเนี่ย
40 คนนะพี่
ไม่รู้อ่ะ ต้องหาที่โดดประจำมาถ้าจะลงห้องซ้อม
โอ้ปืนชาร์จยังเป็นทอปสันเลยครับท่านเอ้ย
แลก UMP พี่ป่ะล่ะ เอ้ย MP5 นี่ป่ะ UMP ถูกแหละ
ผมมี MP40
กูหยิบตอมสันมาเล่นกูยังมั่นใจกว่าเล่น MP5 UMP เลย
เจ้ของเจ้มีคนแอดมาเยอะป่ะ ก็เกือบทั้งห้อง ไอ้เหี้ยแม่งเกือบทั้งห้องอ่ะผมว่า FC 7 7ทีครับ
ยาแปดกล่องนะ
เหมือนกันพี่ไปก่อนกัน
มีเห็ดสีด้วย แป๊บนึง ไม่ได้
ไอ้วอสีลูกอะบักแต่ผู้ใดสิเอาบ่
แบ่งกันได้ไหม
เจ้มีเปล่าถ้าเจ้ไม่มีพี่ให้เจ้เลยผมมีสองแล้ว
สอง มีเหมือนกัน
โอ้โห
มาเอามาให้ผมพี่แจ็คเอามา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 น้องชายเอามาให้พี่น้องชาย
เออครับพี่ครับพี่ครับครับ ครับ ครับผมครับครับ
แล้วนี้เราจะทำคลิปใช่ไหมเจ้
กูไม่อยู่กูจะนอน
ครับผม
4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ต้องนอนแล้ว
แล้วคนไปใส่วะเนี่ย
ที่เจ้บอกอ่ะ ที่ผมส่งไปให้เจ้ดูอ่ะ
ไปกับเจ้ด้วยแต่เจ้เขาก็ตายห่าหรอกพวกมึงเนี่ย
อือหือไม่ทันครับไม่ทันซองยาวครับวันนี้
ไปหาเจ้คนหนึ่งเนี่ย จะเล่นเรียบเขาฮะ มันกลัวหน้าขาว
เออ
ขอเทสขอ
เจ้ก่อนเจ้ก่อน ถอยมาเจ้ถอยมา ผมดักอยู่ผมดักอยู่
เปิดได้นะอ้อมอ่ะ
นี่พี่เดี๋ยวผมอ้อมบนเดี๋ยวผมอ้อมบนเดี๋ยวผมอ้อมบน
เห็นแล้วเห็น เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเอาเลย ไม่มีใครเอาเลยเหรอเนี่ยั
ต วเสาไฟบนตัวเสาไฟบนเสาไฟบนโคตรเจ็บ
รถเนี่ยเจ็บแล้วรถก่อน
พี่ระวังเสาไฟบนมี
โค้ง ล่างมันวิ่งถอยแล้ววิ่งเข้าบ้านแอลแล้ว สองตัวเลยนี่หว่าเหี้ย
มันกี่ตี้อยู่เนี่ย หัวใจ ฉัน สั่นเธอหนาวเธอนั้น
ลูกจ้ารีบรูดเลยบูมอย่าอยู่นิ่ง
ไม่อยู่นี่ เราไปเก็บของด้านล่างก่อน
เมื่อกี้โดนบนโคบอะบูมเอ้ย
นั่นแจ็คกูดิ้นเลย
เอ้ยบูมบอกให้ล็อกไว้
ใช่พี่ตัวบนมันครบ
ถ้ายิงกันได้หมดละเจ๊ บูมพี่เล่น AW เดียวป่าวะ เล่นได้ห้องซ้อมอ่ะ
ใครมีไอ้วอลให้ผมบ้างอ่ะ
ไม่มันหมดไปแล้วตีเนี้ยอย่างน้อยเราก็รอดแล้ว
ใครมีไอ้วอลบ้างอ่ะพี่ขอไอ้วอลสักลูกดิ
ในศพอ่ะมีปะศพไม่ใช่
เอาสองเลย กลับมาก่อนได
ไม่เล่น
้บอกว่าน้อง ลมหายใจของใครคือเจ้า
มันไม่แน่ใจเองเลยพอดี
หัวใจ ฉันสั่นเจอ เธอนั้น
มีคนเหงาอ่ะ
ยังไงเจ้เล่นไหนเล่นกลางวงหรือว่าเล่น ท้ายวง
รีบไปไหน
เออผมว่ามันยิงกันอยู่โอ้ว่ะ
ปืนเอาไปด้วยนะจ๊ะ นี่ไงบอก แอปก็ไป
หัวแตกบูม ตุ้ม
ใจเย็นๆพี่แจ็คจะแช่งกันดิ ท่านแจ็คก็แช่งนะ ท่านแจ็คแช่งผมนะ
เออ เมื่อกี้ก็โดนเซอร์อย่างนี้แหละ
ไงก็บอกให้บูมโคบไปบูมโคบมันก็ไม่โคบ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เนี่ยเล่นแถวหอก็ได้ไม่ต้องไปล้อแถวดิ
แป๊บนึงเล่นอยู่
เดี๋ยวผมบอกว่าผมมาอัพกรอบ ผมก็บอกอยู่นะจุดประสงค์อ่ะ มีเสาไฟ ก็นั่นแหละผมมาเสาไฟแล้วผมก็วิ่ง
เจ๊ด้านหน้าเราเนี่ยด้านหน้าเราเนี่ยทางที่เราลงมาตอนแรกอ่ะ
ยิงเห็นละ
เรียกตัวมันวาร์ปได้ไงอะ
ไอ้เหี้ยไม่วาร์ปได้ไงวะ โอ้ยไอ้วอลก็ตั้งแม่งดีเลยจัด
เป็นตี้เลย
บอกให้ยิงโดนยิงตั้งนานก็ไม่ยอมยิงอ่ะ ก็ไม่ฟังกันอ่ะเออก็คุยกันอ่ะก็บอกผมบอกอยู่โดนทิ้งก่อนยิงโดนทิ้งก่อนมันเห็นจุด
อุ้ยโคมหน้าบูมท่านเอ้ยโผล่นิดเดียวแม่งยิงโดนนะ
เรียนดิ
มันไม่ได้โฟมแจ็คมันเยอะ
ดิไอสัตว์มึงโดดลงมาเนี่ยกูบอกเลยมึงตายกับระเบิดกูแน่ตรงนั้น
ก็
เดี๋ยวมันจะเอาวะ ลาวหนึ่ง เอาโดนระเบิดตัวเองอีกเอา